ทำบุญไหว้พระวันเกิดนะครับผม ต้องให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี ร่ำรวยร่ำรวย ชีวิต นะครับ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่วัดโพธาราม อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเฮานี่แหละครับพี่น้อง สาธุสาธุสาธุครับ คาถาบูชาเจ้าปู่ พญานาค มุจรินเสริมสุขสมปรารถนาท้าวพัชรพันธ์ นาสุริ นาคราชนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ บริเวณนี้นะครับผม แม่น้ำโขงนะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีนะครับผมแม่น้ำโขง ครับ กันสองฝั่งประเทศไทยและลาวนะครับ เออมาถ่ายรูปก่อน สาธุเด้อครับเพื่อนๆเนี่ย ที่พาหลอดพญานาคนะครับผม โอ้เย็นสบายนะครับ เพื่อนๆ เย็นสบายนะครับ แดดกำลังดีครับ สาธุครับสาธุครับ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุครับผม